เช็คดวงยืนหนึ่งกับผมคฑา ชินบัญชรนะครับ ชาวราศีเมษปี 2566 เฮงยืนหนึ่งในเรื่องเอกสารสัญญาคดีความ และงานด้านทหารตำรวจอัยการผู้พิพากษาเกี่ยวกับกฎหมาย อิทธิพลของไพ่5ถ้วย ทศกัณฐ์เจรจาพาลี ไพ่10คทาและไพ่จอมพลัง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงต้นปี มีแรงกดดันในงานประจำผู้บังคับบัญชาคอยจ้องจับผิด รวมไปถึงเพื่อนร่วมงาน ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ กลางปีถึงปลายปีผลงานเข้าตากรรมการ มีความก้าวหน้ารุ่งเรือง การเลื่อนตำแหน่งขยับขยายงาน มีช่องทางในเรื่องของงานใหม่ๆ การเจรจาด้านเอกสารสัญญาคดีความ มีเกณฑ์สำเร็จดีที่รอคอยไว้ มีเกณฑ์ที่จะได้สมปรารถนาครับ ระมัดระวังกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาทางเดินอาหาร โดยเฉพาะในช่วงต้นปี กลางปีถึงปลายปียังต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางและการดำเนินชีวิตด้วยครับ การเงินมีลาภลอยฟุกๆช่วงกลางปี ปลายปีมีข่าวดีในเรื่องของการเงินและรายรับ ปลายปีมีข่าวดีจากการลงทุนธุรกิจบันเทิง บริการ ตัวเลข การเงินและบัญชี การเดินทางทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคลรับพลังบวกสำหรับชาวราศีเมษครับ เสริมมงคลให้เฮงยืนหนึ่ง ด้วยการเปิดหน้าผากรับพลังของไทเอียง พลังของสุริยเทพหรือพระอาทิตย์ เนินหน้าผากตามหลักโงเห้งคือเนินไทเอียงหรือเนินพระอาทิตย์นั่นเองครับ การขอพรต่อองค์พระประธาน3องค์ที่วัดเล่งเน่ยยี่ สวดนัมโมซัมป่อฮุกนัมโมซัมป่อฮุกนัมโมซัมป่อฮุก ขอบารมีองค์พระประธานทั้ง3ปกปักรักษาคุ้มครองเป็นสิริมงคลกับชีวิต
สมาชิก PT Max Card สามารถตรวจสอบดวงชะตา 12 ราศีจากอาจารย์คฑาประจำปี 2566 ได้ที่แอป Mac Me ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้